บทภาวนาของพระเยซูเจ้า
เปโตร
มันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เปโตร เข้าไปในบ้านกับฉันและไปสวัสดีทุกๆคนไหมล่ะ
ไม่หรอกผมจะต้องไปหาอิสอัคพี่ชายชราของผมก่อนแล้วจะแวะมาทีหลัง
งั้นพบกันคืนนี้แล้วกันนะ
พบกันคืนนี้นะมาระโก
ทหารมีข่าวอะไรไหม
เปโตรที่เป็นศิษย์เพิ่งจะกลับเข้าเมืองมา เขาพูดกันว่าเปโตรทำให้คนกลับใจไปจำนวนร้อยๆคน
เมื่อไหร่คริสตชนพวกนี้จึงจะรู้ว่ากษัตริย์อากริปปาไม่ชอบให้ใครมาแข่งด้วย
เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกจนกว่าจะมีใครในพวกเขาถูกจับไปฆ่า
งั้นจับเขาซะ
เปโตร เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ
เจ้าก็แกล้งจะเป็นดีใจที่พบฉันก็ได้เนี่ยนะเจสัน
เอาแหมถ้าก็รู้ว่าตั้งคือมาระโกตั้งหาก
<laughs> ฉันรู้เปโตรคือผู้ที่พบเจ้าเลี้ยงดูเจ้าและสอนเจ้าเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เข้าไปหาพี่อิสอัค
ขอบคุณครับ
ท่านคือซิโมนเปโตรแห่งกาลิลีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ท่านถูกจับแล้ว
ด้วยข้อหาอะไรไม่ทราบ
เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละมา
ฮะไม่ ปล่อยเขานะถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้อะ
จับเด็กนั่นด้วย
ฮะ
ไม่วิ่งหนีไปเจสัน
เร็วเร็วตามไป
ตามไป ตามไป
ไปไปไหนแล้วเห็นเขาไหมไม่น่าไปไหนได้เร็วเลยไปไหน เอาไงฮะคันนี้ อืม
เดี๋ยวก็เจอเองอะไม่ต้องห่วงนะ
นะ
ฉันรู้ว่าพระเจ้าจะนำท่านกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ฉันมีเรื่องมากมายที่จะเล่าให้เธอฟังนะ
เปโตรถูกจับไปแล้วฮะ
ฮะอะไรนะ
ฮะ
ฉันเพิ่งจากเข้ามาเดี๋ยวนี้เองอะ
ผมเห็นกับตาคือว่าทหารน่ะจับเขาไปอะฮะ
เขาจับเปโตรไปทำไมอ่ะ
ทหารโรมันไม่ต้องการเหตุผลหรอก
โอ้มาระโก
ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะ
ไม่มีเวลาเย็นอีกแล้ว นี่จำได้ไหมเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาจับยาเข้าไป พวกมันไม่มีทางฆ่าอัครสาวกคนใดได้อีก ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่
กรุณาเถอะโจสเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าถูกจับข้อหาอะไรด้วยให้เรารวบรวมข้อมูลให้ได้มากกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไรลงไป
ผมรู้วิธีที่จะได้ข้อมูลนะ
เธอเนี่ยล่ะ จะทำยังไง
เปโตรเป็นสาวกและผู้ติดตามชายที่ชื่อเยซู ท่านถูกจับข้อหาก่อการกบฏ ถ้าเป็นความจริง ท่านต้องมีโทษถึงประหารชีวิต <laughs> พวกเจ้าคริสตชนควรจะรู้ดีว่าไม่ควรจะมาท้าทายอำนาจของกษัตริย์อากริปปา
ผมไม่มีเจตนาร้ายต่อกษัตริย์อากริปปา
อาจจะจริง แต่พระองค์เห็นว่ากลุ่มของท่านเติบโตขึ้นราวกับไฟป่าทีเดียว พระองค์ทรงกังวลนิดหน่อย ฉันจะไม่ยอมให้ท่านหนีไปง่ายๆเจ้าสัตว์ร้ายสองตัวนี้จะนอนเฝ้าท่านเอาไว้ และยังมีอีกสิบสี่คนที่เฝ้าอยู่ข้างนอกท่านหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ข้อหาก็คือ กบฏฮะ
ก่อการกบฏเหรอ ข้อหาเดียวกับที่ยาคอบถูกกล่าวหาเลย
พระเยซูเจ้าด้วย
ผมไม่สนใจคนอื่นเขาจะพูดยังไงเราต้องชิงเขาออกมาให้ได้
แต่มีทหารคุมอยู่ตั้งสิบหกคนนะฮะ
ดีงั้นต้องสู้ให้สุดชีวิตไปเลย
จะต่อสู้กับกองทหารโรมันที่มีอาวุธทั้งที่เราไม่มีอะไรเลยเหรอท่านมีความกล้าหาญมากกว่าความฉลาดนะรู้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ให้สินบนกับทหารยามสิ
พวกเขาก็จะเอาเงินไปแต่ไม่ปล่อยเปโตรออกมาแน่นอน
โอ้ยให้ตายสิแล้วจะนั่งเฉยๆดูเปโตรถูกฆ่าอย่างนั้นเหรอ
แล้วเราจะทำอะไรได้ เราเป็นเพียงคริสตชนกลุ่มเล็กๆเท่านั้น
และพวกเขาก็คืออาณาจักรโรมันแค่ในกรุงเยรูซาเล็มพวกเขาก็มีทหารเป็นพันๆแล้ว
แต่ถ้าเรารวมตัวกันเราก็จะสามารถที่จะ
เราทำอะไรไม่ได้หรอกเราไม่ได้รับอนุญาตแม้กระทั่งมีอาวุธ ฉันเกรงว่ามันจะ ไม่มีหวังเอาซะเลย
น่าละอายเหลือเกินมาระโก ลูกฉันผู้ซึ่งสอนพระวรสารให้กับคนเป็นพันๆมีความเชื่อว่าเราสิ้นหวังช่วยอะไรไม่ได้ในเรื่องนี้
เออแม่ครับแม่ก็ไม่ได้กำลังพูดว่า
แม่กำลังพูดว่าให้จำคำที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเกี่ยวกับอำนาจของคำภาวนา แม่คงไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงคนเดียวหรอกนะตอนที่พระองค์ทรงเทศสอนบนภูเขา จำได้ไหมสิ่งที่พระอาจารย์ได้ตรัส
ทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้สำหรับผู้ที่มีความเชื่อ จงขอ แล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาแล้วท่านจะพบ จงเคาะเถิด และประตูจะเปิดรับท่าน ผู้ที่วอนขอด้วยความเชื่อ ก็จะได้รับ
ถ้าอย่างนั้นโปรดสอนพวกเราให้ภาวนาเถอะพระอาจารย์
เมื่อพวกท่านภาวนาจงกล่าวว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จะเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่แพ้การประจนแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด เพื่อพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริมงคลจงมีแด่พระองค์ตลอดไป อาเมน
ภาวนา พระองค์ทรงสอนวิธีภาวนาให้กับเราและทรงสัญญาว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้ เพียงถ้าเรามีความเชื่อ
แม่พูดถูกต้องแล้วล่ะ
แต่ผมไม่เชื่อ ถ้าเรามัวแต่นิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลย พวกคุณสวดกันต่อไปเหอะ ผมจะไปช่วยเปโตรออกมาเอง
ข้าแต่พระบิดาข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ พวกเรามาชุมนุมกันอยู่ต่อหน้าพระองค์ด้วยดวงใจที่เป็นทุกข์ ท่านคิดว่าทางเราจะไปไหนฮะ
เราต้องการพูดกับนายของท่าน
ออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะเจ็บตัว
มาสิ
มาเดี๋ยวสู้แล้วสู้แล้วหน่อยจะไปไหนอ๋อ
มาเจ็บตัวสู้สิอ่ะ พวกเจ้า ข้าต้องการให้ปล่อยสาวกเปโตรออกมาเดี๋ยวนี้
เจ้ากล้าดีอย่างไรไล่มันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ไปออกไปเฮ้ยออกไปเฮ้ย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 
ท่านไม่มีสิทธิ์จะจับคนบริสุทธิ์ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ ปล่อยเปโตร
อย่าดิ้น ไม่ปล่อยไป
เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ย
ไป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 แล้วมันจะนี่นะ
โอ้
เจสันกับผมจะไปหาพี่อิสอัค นี่คือรายชื่อของท่าน จำไว้ว่าเราต้องการให้คริสตชนทุกคนในเยรูซาเล็มภาวนาให้เปโตรได้รับการปลดปล่อย ผมเสียใจที่จะนำข่าวร้ายมาบอก
โอ้ฉันดีใจที่คุณมากาเบรียล วางใจเถอะฉันจะภาวนาให้เขา
กบฏ หรือพวกเขาเพียงแต่หาเรื่องจะฆ่าเขาอย่างเร็วเท่านั้น
เรากำลังพยายามให้อยู่ในกระบวนการไต่สวนเพื่อประวิงเวลาไว้
ฮ่อ พวกทหารจะทำสิ่งที่มันชอบอย่างเร็วที่สุดเหมือนกับที่ยาคอบโดน
อืมบางทีจอชอาจพูดถูกก็ได้เราควรที่จะไปสู้กลับบ้าง
ไม่หรอกมาโรโกกับมารีพูดถูกสวดภาวนาเป็นสิ่งดีที่สุดเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียว
แล้วมันได้อะไรขึ้นมาแล้วคือคือผมผมหมายถึงพระเจ้าทรงทราบว่าเราต้องการอะไร แล้วพระองค์ต้องการฟังคำภาวนานี้อีกกี่ครั้งอะ
เป็นพันขึ้นไป ครั้งหนึ่งพระเยซูทรงเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีชายคนหนึ่งไปหาเพื่อนของเขาเวลาเที่ยงคืน
อิริตัส ผมต้องการความช่วยเหลือจากท่านอิริตัสอิริตัส
ผีตัวไหนส่งแกมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้
ไม่มีผีตัวไหนหรอกมั่นใจได้เลย
อะไรนะ
โอ้ยจะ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 ผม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 เพื่อนของผมกลุ่มหนึ่งเขาเดินทางมาไกลมากเลยเพื่อมาหาผมนี่แหละ
โอ้เยี่ยมมากไปบอกเขาว่าผมฝากสวัสดีเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้เกือบงับมือผมไม่มีอะไรที่จะ
เงียบๆหน่อยครอบครัวฉันกำลังหลับ
ฮะโอ้ผมผมชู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 ที่ฟังเอาเอาฟัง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 นะฟังนะคือว่าเพื่อนผมมาหาผมนะแล้วผมก็ไม่มีอาหารเลี้ยงดูเขาอะ
ฉันบอกไปกี่ครั้งแล้วว่าให้เก็บขนมปังเผื่อไว้ที่บ้านซะบ้าง
เอ้าทำไมฉันต้องเก็บด้วยเราในเมื่อคุณมีขนมปังเพียงพออยู่เสมอเกี่ยวไป อิริตัสนี่ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยอิริตัส
ทำเสียงอะดูดิครอบครัวฉันกำลังนอนหลับทุกคนกำลังหลับอยู่ได้ยินไหม
ทุกคนหลับยกเว้นคุณไม่ได้หลับนี่นะ
ใช่ ทุกคนยกเว้นฉันคนเดียว
อ้าวก็ถ้าอย่างนั้นในเมื่อคุณยังตื่นอยู่ผมขอยืมขนมปังหน่อยเถอะนะ
เอ
ได้อีกแล้วโอ้โห
อ
ใจแคบนี่มาพาเลย อิริตัสโอ้โห โทรให้ดีๆก็ได้แต่ว่าต้องคว้างมาขอบคุณขอบคุณโอ้อิริตัสขอบคุณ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 โอ้ยเอาละตอนนี้คุณกลับไปนอนได้แล้ว ท่านก็รู้ว่าท่านต้องพักผ่อนนะ
เห็นไหมแม้กระทั่งชายคนที่มาตอนเที่ยงคืนก็ยังได้รับสิ่งที่เขาขอเลย ฉะนั้นจงขอต่อไปจนกระทั่งท่านคิดว่าเพียงพอ
อืมแต่ผมไม่เคยคิดอย่างนี้มาก่อน เออช่วยส่งรายชื่อมาให้ผมครึ่งหนึ่งผมอยากจะแสดงให้พระเจ้าเห็นว่าผมต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์
อ้อเดี๋ยวนะ บ้านนี้ใช่ไหมที่เป็นบ้านของลุงผู้มั่งคั่งของเธอ ใช่ค่ะ แต่ฉันคิดว่าเราไม่ควรเข้าไปหรอกค่ะ เขาไม่เคยนับถือพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ถ้าเพียงแต่เขามีความเชื่อนิดหน่อย เราก็สามารถใช้มัน
โอ้เปโตรที่น่าสงสาร
เรากำลังขอให้ทุกๆคน ให้เขา สวดให้เกิดอัศจรรย์ ให้เปโตรได้รับการปลดปล่อย
เฮ้ย ขอโทษนะหากลุงจะพูดว่าคำภาวนาคงจะไม่มีผลดีอะไรหรอก
ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าจะสามารถทำอัศจรรย์ได้นะ
เชื่อนะเชื่ออยู่แต่ฉันไม่เชื่อว่าพระองค์จะทรงทำอัศจรรย์อยู่เสมอนี่
พระเยซูเจ้าทรงสอนไว้ในนิทานเปรียบเทียบถึงเรื่องนี้ค่ะ
เหรอไหนลองเล่าให้ลุงฟังดิ
เกี่ยวกับเรื่องผู้พิพากษานะคะ ผู้พิพากษาคนนี้ไม่ใช่คนที่เที่ยงธรรมนัก
แต่เท้าครับหล่อนมาอีกแล้วล่ะครับ
หญิงไม้คนนั้นเหรอ
คงใช่ครับแต่เท้า
เราจะกลับมาอีกกี่ครั้งเนี่ยเอางี้นะไปบอกหลอนว่าฉัน
คือ เอาเอามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้หญิงคุณคุณไม่สามารถเอาโทษ
ท่านคะดิฉันขอร้องค่ะได้โปรดฟังคำร้องขอของดิฉันด้วยเถอะค่ะ
โทษพลาดมายังไงเลยเนี่ย
ฉันได้ฟังคำร้องขอจากท่านเป็นสิบสิบครั้งแล้วเธอเป็นแค่หญิงม่ายที่ไม่มีอะไรเลยและให้คนที่ยืมเงินก็ยึดบ้านของท่านไป
ก็ท่านเป็นเพียงคนเดียวที่ช่วยดิฉันได้ ดิฉันขอร้องให้ท่านช่วยทำอะไรให้ดิฉันนะคะ
ฉันได้ทบทวนคดีของเธอคำตัดสินของฉันถือเป็นที่สิ้นสุด
พวกเขาขโมยบ้านของดิฉันไป ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยคนเขา จะพูดถึงท่านว่าอย่างไงกันล่ะเนี่ย
ฉันไม่สนหรอกว่าคนจะคิดยังไงกับฉัน
ถ้าอย่างนั้นก็ให้คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย
ฉันกังวลแต่เรื่องที่ทำให้ฉันพอใจแค่นั้น
แล้วท่านจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อดิฉันถูกโกง
พอแล้วฉันจะให้บ้านหลังใหม่หลังหนึ่งคือคุกถ้าเธอไม่ออกไปจากที่นี่แล้วก็
ถ้าอย่างนั้นก็จัดการเลยสิคะ มันเป็นทางเดียวที่จะไม่ให้ดิฉันกลับมาที่นี่อีก
ทำไมเธอไม่ตอบว่าไม่ล่ะ
เพราะท่านน่ะ เป็นผู้เดียวที่จะช่วยดิฉันได้ และดิฉัน ก็มีความเชื่อว่าท่านจะต้องช่วย
เฮ้ย ตกลงฉันจะเอาบ้านเธอกลับคืนมาให้ก่อนแล้วกัน
โอ้ โอ้ขอบคุณมากค่ะท่านผู้พิพากษาขอบคุณมากค่ะ โอ้
เห็นไหมคะ แม้กระทั่งผู้พิพากษาผู้ไม่เที่ยงธรรม ในที่สุดก็นำบ้านกลับคืนมาให้หญิงม่าย แน่นอนค่ะ พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมที่สุด จะส่งเปโตรกลับคืนมา
อ่าโรดาหลานรัก หลานไว้ใจลุงได้
คิดว่าเจ้าได้รับบทเรียนแล้วนะ ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว แล้วก็อย่ากลับมาอีก
ไปไปหัวไป
<laughs>
เนี่ยมองหน้าอีกแล้ว ถังเลิม
เปโตร ฉันมีข่าวมาบอกท่าน
เมื่อไรพวกคุณจะตื่นสักที ถ้าเราร่วมมือกันเราก็ช่วยเปโตรให้เป็นอิสระได้
เรากำลังร่วมมือกันอยู่
โจสพระศาสนาจักรทุกแห่งกำลังสวดภาวนาให้เปโตรได้รับการปลดปล่อย
พวกเขาควรจะต่อสู้เพื่อให้เปโตรได้รับการปลดปล่อยฮะ
เปโตรกำลังถูกตัดสินคืนนี้
เขาจะทำกันตอนเที่ยงคืนอย่างลับๆใช่ไหมฮะ
เห็นมาถ้าเชื่อผมเราก็คงลงมือทำอะไรไปบ้างแล้ว
ใครจะกล้าเอาหัวเข้าไปถูกแขวนล่ะ ตอนนี้เปโตรยังไม่ตาย
เขากำลังจะใกล้ตายแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่มีความเศร้าโศกอันใดที่จะมาหยุดไม่ให้ฉันภาวนา พระเยซูเจ้าจะไม่กระทำเช่นนี้ จำได้ไหม พระองค์ทรงภาวนาให้เราแต่ละคน จำได้ไหม
พระอาจารย์
โอ้ใจเรา เป็นทุกข์แทบสิ้นชีวิต จงอยู่ที่นี่และตื่นเฝ้ากับเราเถิด โปรดอยู่ที่นี่ จงอยู่ที่นี่กับเราเถิด โอ้พระบิดาเจ้าข้า ลูกทราบดีว่าเวลาใกล้จะมาถึงแล้ว ถ้าเป็นไปได้ โปรดให้ภาระนี้พ้นไปจากข้าพเจ้าด้วยเถิด ถึงกระนั้นก็ดี ขอให้เป็น ไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด
แม้พระเยซูเจ้าผู้ทรงแบกรับความเศร้าโศกของโลกนี้แต่ยังคงทรงภาวนาเพื่อความรอดพ้นของเรา ฉะนั้นฉันก็จะภาวนาเพื่อเปโตรต่อไป
แอบเอาตัวเปโตรมาแล้วไอ้นี่จะเป็นของพวกท่าน
จริงนะ
ตกลงหรือไม่
เหลืองอลามเอาเอาเปล่าตกลงแต่ไม่ใช่ที่นี่นะแล้วก็ไม่ใช่เวลานี้
แล้วเมื่อไหร่
คืนนี้ ผมจะไปพบท่านที่ซอกถนนที่อยู่ตรงข้ามนู่นนะตอนนี้ออกไปที่นี่ไปเร็ว
ข้าแต่พระบิดาเจ้าในสวรรค์ ข้าพเจ้ายินดีจะตายเพื่อพระองค์ แต่ผมได้รับคำสั่งให้ดูแลฝูงแกะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า โปรดกรุณาถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์โปรดให้ผมเป็นอิสรภาพ ผมไม่ทราบว่าพระองค์จะทำอย่างไรแต่ผมทราบว่าพระองค์สามารถทำได้
พวกเขามากันแล้ว
เอาละตอนนี้ซัดมันเลยอ่ะวิ่งไป แกกำลังจะทำให้ทุกอย่างพังพินาศวิ่งไป
เร็วสิเอาเขาออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวเงินนะจะเป็นลืม
เดี๋ยวเข้าเปโตรไปจากที่นี่เถอะ
กินสมบัติเป็นภาษีที่แกต้องจ่ายละกันนะ อยากโง่ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ไปแบ่งกัน
ข้าแต่พระเจ้า โปรดสดับฟังคำภาวนาของ
พวกเราด้วยเถอะ โปรดอย่าให้เปโตรต้องตายเลย ข้าพเจ้าทราบว่าพระองค์ทรงมีอำนาจทำให้เกิดอัศจรรย์ได้ โปรดกรุณาทำอัศจรรย์เพื่อเปโตรในคืนนี้ด้วยเถิด โปรดช่วยเราด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดสดับฟังคำภาวนาของเรา โปรดช่วยเปโตรให้เป็นอิสระเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดช่วยให้เขาเป็นอิสระเถิด พระเจ้าค่ะ
ช่วยเขาด้วย
เร็วเข้าเปโตร ความประมาท
So when darkness paints my life cold and black, he knows it, searching for the path leading back. He shows it always through it all. He'll catch me when I fall. Now the seed of hope has grown, and deep inside I know that he has eyes watching over the righteous, and ears that hear the prayers of a broken heart. And his arms reach to all who need lightness. For the least of these, he's never far.
โอ้ดีจัง มีผู้เข้ามาร่วมภาวนากับพวกเราอีก โรดาช่วยไปเปิดประตูให้เขาเข้ามา
โรดา ไปบอกข่าวให้คนอื่นๆรู้ด้วย
เออเขาคือเขาคือเปโตร
อ๋ออะไรนะเปโตรเหรอเขาอยู่ในคุกนะโรดานี่กรุณาเถอะ
เออ ฉันกำลังบอกพวกคุณไงว่าเขาคือเปโตร
เธอเป็นบ้าไปแล้ว
มารีคะ
โอ้ใช่เขาจริงๆด้วย
โอ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
้
เขาเขาเป็นอิสระแล้วเปโตรเขาจริงด้วยเปโตร
โอ้อย่าอย่าอย่าพึ่ง
ฮะ
โอ้โอ้
อะไร
มันอาจจะไม่ปลอดภัย ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ช่วยทำบางอย่างให้ฉันได้ไหมเนี่ย
ได้ทุกอย่างเลย
ฉันต้องการให้ทุกคนรู้ว่า คำภาวนาอันทรงพลังของผู้ท่านประสบผลแล้วมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาช่วยฉันเอาไว้ ขอบคุณมากนะเพื่อน ขอให้คำภาวนาของฉันอยู่กับพวกท่านด้วยเถอะ ข้าแต่พระเจ้า โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถอะ ข้าช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้ ข้าทราบแล้วว่าปราศจากพระองค์ข้าทำอะไรไม่ได้เลย โปรดช่วยข้าให้จำไว้ให้ข้าสวดภาวนา และเชื่อว่าพระองค์ทรงมีอำนาจช่วยให้ปลอดภัย ฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อไรจะได้กลับมาอีก กว่าจะถึงวันนั้น เลี้ยงดูแกะ สอนพวกเขาให้ภาวนาด้วยเถอะ ได้ครับ
If a sparrow from its nest falls to earth, he sees it, a baby's gentle cry at its birth. He hears it, a new colt tries to stand, so he reaches out his hand. I wonder if he'll do the same for me. When a child softly prays, Spirit sweet, he feels it. Another hungry soul comes to eat. He feeds it. It matters not how small. He lives to love us all. I just hope that he remembers me. For he has eyes watching over the righteous, ears that hear the prayers of a broken heart, and his arms reach to all who need lightness. For the least of these, he's never far. So when darkness paints my life cold and black, he knows it, searching for the path leading back. He shows it always through it all. He'll catch me when I fall. Now the seed of hope has grown, and deep inside I know that he has eyes watching over the righteous, and ears that hear the prayers of a broken heart, and his arms reach to all who need lightness. For the least of these, he's never far.
Never far. He's never far.